คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันอังคารที่ 28 กันยายน 2564 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย VIP นะครับ หากท่านใดสนใจเข้ากลุ่มรับ VIP แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มยังมีตัว Double VIP จากแอดมิน 45 นาทีนะครับ และ VIP ของทีมงานเสือ 45 นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหลใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆ แบบนี้ก่อนใคร @45over แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ และในตอนนี้นะครับ 45 นาทีได้มีการขยายให้ครอบคลุมแก่ผู้ที่ต้องการซื้อรายวัน ซื้อเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ในราคาเพียงแค่วันละ 15 บาทเท่านั้น โดยที่ไม่ต้องเข้ากลุ่ม VIP รายเดือน สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรับบทวิเคราะห์รายวันจะได้รับทั้งหมด 5 คู่ ได้แก่ตัว Double VIP จากแอดมิน 45 นาทีจำนวน 2 คู่ และ VIP จากทีมงานเสือ 45 นาทีที่มีผลงานดีอีก 3 คู่ รวมเป็น 5 คู่ต่อวันในราคาเพียงแค่วันละ 15 บาท และในขณะนี้นะครับได้ทำการเปิดซื้อขายผ่านแอดมินแต่ในเดือนตุลาคมนี้นะครับเราจะมีเว็บไซต์โดยท่านสามารถฝากเงินเพื่อทำการซื้อขายได้ด้วยตนเอง สะดวกมากๆนะครับวันไหนที่ไม่ต้องการลงทุนก็ไม่จำเป็นต้องจ่าย อยากลงทุนวันไหนค่อยกดรับทัศนะ และเมื่อเว็บไซต์เสร็จแล้วเสืออิดจะมาแนะนำการใช้งานอีกครั้งหนึ่ง และในตอนนี้นะครับหากท่านใดสนใจรูปแบบรายวัน สามารถสั่งซื้อผ่านแอดมินโดยแอดไลน์ไปที่ @over168 @over168 ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นการพบกันระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 2 นาฬิกา สถิติในการเจอกันทั้งหมด 2 เกมนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกไปทั้ง 2 เกม มี 2 ประตูไปเพียงแค่ 1 เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 1 เกม และทั้ง 2 ทีมทำประตูได้ทั้ง 2 ฝั่งไป 1 เกม เป็นเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะครับทำผลงานได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ทั้ง 2 เกม และเมื่อลงทำการแข่งขันในบ้านของดอร์ทมุนด์ก่อนหน้านี้นะครับเพียงแค่เกมเดียว เป็นเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เอาชนะไปได้1ประตูต่อ0มาดูสถิติการทำประตูเจ้าบ้านกันนะครับ 10 เกมล่าสุดดอร์ทมุนด์มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 9 เกม มี 2 ประตูไปทั้ง 9 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง 26 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป 16 ประตู ส่วนทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 5 เกม มี 2 ประตู 7 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 15 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป 9 ประตู ฟอร์มที่ผ่านมาของเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะครับ 5 นัดล่าสุดนั้นชนะ 4 แพ้ 1 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 9 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 8 เกม และนัดล่าสุดนั้นแพ้ให้กับคู่แข่งด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนฟอร์มทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ 5 นัดล่าสุดนั้นชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไปทั้ง 10 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 5 เกม และนัดล่าสุดนั้นเอาชนะคู่แข่งด้วยสกอร์ 1-0
และคุณผู้ฟังนะครับท่านใดที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับแล้วอยากเข้ากลุ่ม VIP รายเดือนซื้ออิทก็มีส่วนลดมาให้ 50 บาทนะครับโดยสามารถแคปหน้าจอให้ติดกับโลโก้ซื้ออิทนะครับแล้วส่งไปที่ @45over เพื่อใช้เป็นส่วนลดในการเข้ากลุ่มครั้งแรกนะครับโดยส่วนลดนี้จะมีมูลค่าทั้งหมด 50 บาทนะครับอย่าลืมแคปภาพหน้าจอนี้นะครับเพื่อเป็นส่วนลดในการเข้ากลุ่ม VIP แบบรายเดือนนะครับ
และราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เป็นต่อที่ราคาลูกครึ่ง โดยราคาในตอนเปิดนั้นราคาพูของดอร์ทมุนด์นั้นไม่ถึงเรทลูกครึ่ง หรืออยู่ในเรทที่การันตีว่าดอร์ทมุนด์นั้นจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย โดยราคาเปิดยังบอกอีกว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์ทั้ง2ฝั่งอีกด้วย ส่วนราคาไหลนะครับมีการปรับราคาแฮนดิแคปลดลง หมายความว่าหน้าบอลต่อนั้นไม่ได้มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะหรือเหนือกว่าทีมเยือนอีกต่อไปส่วนราคาอื่นๆจะเป็นอย่างไรเรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เป็นต่อที่ราคาลูกครึ่ง จ่ายน้ำ 0.96 ให้ดอร์ทมุนด์จ่ายน้ำ 0.94 ให้สปอร์ติ้งลิสบอน ราคาพูตอนเปิดถ้าดอร์ทมุนด์ชนะจ่าย 1.33 ถ้าเสมอกันจ่าย 5.50 ถ้าสปอร์ติ้งลิสบอนชนะจ่าย 9.00 จากราคาเปิดนะครับ 1.33 ของบอลที่ต่อลูกครึ่งแล้วจ่ายน้ำ 0.96 ไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ จากราคาเปิดราคาพู 1.33 เป็นราคาที่ไม่ถึงเรทของบอลที่ต่อลูกครึ่ง โดยราคาที่การันตีว่าบอลต่อนั้นจะชนะเรทราคาลูกครึ่งนั้น จะต้องอยู่ที่ราคาพู 1.27 ถึง 1.29 นะครับ โดยราคาเปิดมาอาจจะเป็นดอร์ทมุนด์นั้นที่มีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ แต่อาจจะไม่ชนะราคาแฮนดิแคปหรืออาจจะเป็นการชนะไม่ขาดคือไม่ได้กินราคาแฮนดิแคปแต่สามารถเก็บ 3 แต้มไปได้ในบ้านนะครับ เมื่อเราดูราคาของทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอน 9.00 นั้น ก็ยังถือว่าจ่ายน้อยเกินไป นั่นก็หมายความว่าหน้าบอลรองวันนี้นะครับมาสู้อย่างแน่นอน ส่วนราคาพูเสมอเต็มเวลา 5.50 นั้น เป็นราคาที่ไม่ถึงเรทที่สนับสนุนบอลต่ออีกเช่นกัน แต่เป็นเรทที่บอกว่าวันนี้จะมีประตูเกิดขึ้น และเมื่อเราเอาทั้งหมดมารวมกันนะครับ หมายความว่าราคาพูเสมอเต็มเวลาบอกว่าจะมีประตู และบอลต่อจะชนะไม่ขาด นี่คือราคาเปิด ราคาปัจจุบันนะครับ ปรับราคาแฮนดิแคปลดลง ให้ดอร์ทมุนด์เป็นต่อที่ราคา 1 ลูก ปัจจุบันจ่ายน้ำ 0.84 ให้ดอร์ทมุนด์จ่ายน้ำ 1.06 ให้สปอร์ติ้งลิสบอน ราคาพูรอบนี้ถ้าดอร์ทมุนด์ชนะจ่าย 1.45 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.50 ถ้าสปอร์ติ้งลิสบอนชนะจ่าย 7.00 จากราคาในปัจจุบันนะครับ 1.45 ของบอลที่ต่อ 1 ลูก แล้วจ่ายน้ำ 0.84 นั้น เป็นราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ
จากราคาในปัจจุบันนะครับมีการปรับราคาแฮนดิแคปลดลงจากตอนเปิดต่อกันที่ลูกครึ่งปัจจุบันลดลงเหลือเพียงแค่1ลูกเป็นการไหลมาให้ความสำคัญกับฝั่งบอลรองว่าตอนนี้นะครับโอกาสที่บอลรองนั้นจะไม่แพ้ราคาลูกครึ่งนั้นมีโอกาสมากขึ้นนั่นเท่ากับว่าจากราคาเปิดที่ราคาไม่การันตีว่าจะเอาชนะขาดได้นั้นตอนนี้เจ้าก็ปรับราคาลงมาตามจริง โดยราคาพูของราคาใหม่นั้นที่ดอร์ทมุนด์ 1.45 ยังคงเป็นราคาที่น่าบอลต่อ ยังมีโอกาสที่จะทำประตูได้อยู่เหมือนเดิม หมายความว่าวันนี้เราจะมีแน่ๆอย่างน้อย 1 ประตูจากทีมเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะครับ โดยประตูถัดไปนั้นเจ้ายังคงลังเลว่าอาจจะมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนอีกด้วย เนื่องจากหากเจ้านั้นไม่ได้มองโอกาสในการมีประตูจากฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็ความจำเป็นในการปรับลดลงของราคาแฮนดิแคปก็ไม่จำเป็นทันทีนะครับ เนื่องจากราคานั้นยังเป็นราคาที่ลุ้นประตูที่ 2 จากดอร์ทมุนด์เพียงฝั่งเดียวอีกด้วย ดังนั้นแล้วนะครับ 1 ประตูมีแน่นอนจากฝั่งดอร์ทมุนด์ส่วนอีกประตูนั้นเราสามารถลุ้นได้จากฝั่งทีมเยือนอีกด้วย วันนี้ลุ้นประตูทั้ง 2 ฝั่งครับ VIP เสืออิดวันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกดอร์ทมุนด์ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือท่านใดสนใจรับบทวิเคราะห์รายวันนะครับ แอดไปที่ @over168 @over168 ที่เดียวเหมือนกันครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ